Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับผม Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับ ก็ เริ่มมีเวลาว่างบ้างนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับก็หลังจากสอนเสาร์อาทิตย์แล้ว อาทิตย์หน้าก็หยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ได้สอนนะครับ ติดวันพ่อเราก็เลยเริ่มมาอัดคลิปกันนะครับ เอาละทีนี้คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงอะไรมาเลยครับ ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ครับ ที่มันจะให้เราเติมเงินนะครับไอ้เหี้ยเติมอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะได้นักรบสาวนี่เขาบอกครับว่าเปิดแล้วสามารถเลือกนักรบสาว2ดาวที่แข็งแกร่ง1ตัวต่อจากนี้ได้ก็คืออุยเอียนกาเซียงเบงเต็กอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ทีนี้มัน มีตัวสำคัญด้วยครับ ผมก็เลยเลือกเลยครับ นี่ก็พามารีวิวนั่นเองครับผม จริงๆแล้วก็พัวหองเนี่ยก็สำคัญนะครับ แต่ผมขอรีวิวตัวนี้ครับ ก็เลยจะเติมเอาตัวนี้แหละนะครับ1ตัวนะครับ เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะได้ครั้งเดียวเปล่าวะ ถ้ามันได้2ครั้งก็ดีเนาะแต่ว่ามันคงได้ครั้งเดียวนั่นแหละนะครับ ตัวที่เหลือเราก็ไปหาเอาที่อื่นได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ หายากนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับ สุดที่รักของผมนะครับใครเวลา จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ เอาแม่งเลยครับนี่ครับปึ๊บรอมานานแล้วมึงนะครับ กูแคปก่อนครับ <laughs> ขอแคปก่อนนะครับ อุยกายนี่เองครับได้จนได้นะครับ อยากได้มานานแล้วครับ ความมาโซของเธอครับ โอ้ยนายท่าน ชอบแซ่หนังของท่านจังเลยนะความรู้สึกเคี่ยนตีฉันแรงๆโอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโรคจิต ชอบ พาไปรีวิวเลยครับ อันนี้รับแล้วนะครับ แสดงว่ารับอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับแพ็กเกจสุดคุ้มพรุ่งนี้หมดนะครับ ใครอยากจะซื้อนะครับ แนะนำนะครับ บอกก่อนนะครับ กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้กล่อง VIP 2นี่อย่าลืมไปซื้อ VIP 2นะครับ เพราะว่า VIP 2เนี่ยมันได้ธงคัตสึตั้ง10อันนะครับ ผมซื้อไปจนหมดแล้วนี่นะครับ โอเคครับผมนอกนั้นมีอะไรไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วครับ แม่งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดองกิจกรรมด้วยนะครับ ไม่มีกิจกรรมคูณ2อุปกรณ์นะครับ ผมนี่เคืองมากเลยครับผม เซ็งอารมณ์มากครับ เอาละเดี๋ยวเราไปรีวิวดีกว่าฮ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 ่า อยู่ไหนวะมันแถวหน้ามันแถวหน้า จำได้เลยนะครับ แถวหน้านะครับผมอยากได้มานานนะครับ อยากได้มาหลายเดือนมากเลยนะครับ ไม่เคยจะได้นะครับ อีโพหองนี่คนนะครับ อีโพหองนี่เพิ่มดาวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเติมครั้งที่2ผมน่าจะซื้อพัวหองครับผมนะเพื่อจะทำให้มันเป็น3ดาวนะครับ มันจะได้ใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับพัวหองเนี่ยเป็นตัวที่ดีอีก1ตัวนะครับ เนี่ย ไออัศวินม้าไม้เนี่ยนะครับ แต่วันนี้ครับเราอุยกายดีกว่าครับอุยกายครับผม ดูท่าเป็นไงล่ะ แค่หน้าก็ขึ้นแล้วครับ นี่เป็นไงล่ะมีเชือกรัดขาด้วย มีแส้ไว้เคี่ยน อือฮึ อ๋อเคี่ยนใหญ่เคี่ยนใหญ่เลย โอเคครับนี่แหละครับอุยกายนะครับน่ารักไหมล่ะนี่นะครับใครอยากจะตัดไปทำอะไรก็เอาเลยครับนะ เอาล่ะ ทีนี้เธอเป็นอะไรไปดูคุณสมบัติของเธอก่อนครับเป็น2ดาวนะครับเกิดมาพร้อมกับ2ดาวดูค่า status โดยรวมผมว่าเป็นตัวที่โอเคมากนะครับเป็นแทงแนวหน้าดูด SP ได้นะครับต่อเนื่องด้วยมึงนะ ประทัดฉันชอบมันที่สุดเลยโอ้โห จุดประทัดใส่ตูดแม่งมาครับเกิดมาพร้อมกับ strength นะครับเป็นสาย strength แน่นอนนะครับแบบนี้นะครับก็ strength มาถึง2ดาวเนี่ย 4.7 นะครับผมบอกเลยครับเขาเรียกว่ามหาศาลกันเลยเธอเกียร์เขาเรียก คือพูดไง2ดาวเนี่ย 4.7 เนี่ยมึงฝันเถอะครับถ้า3ดาวโอเคนะครับ3ดาวนี่5นิดๆนะครับแต่ว่า 4.7 แล้วคิดดูถ้ามัน3ดาวมันจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ นะครับ ทีนี้ AGI 2.1 ครับเสียตรงนี้ครับ AGI น้อยนะครับก็ ตีช้านะครับแล้วก็ INT เนี่ยเป็น 2.8 เพราะฉะนั้น2ดาวถามว่าใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมคิดว่ายังไม่ได้นะครับยังไม่ได้แน่นอนนะครับยิ่งหลังๆนี่แบบยิ่งเซิร์ฟ1ถึง11 12แล้วเนี่ยผมว่าฝันไปเลยครับนะต้อง 4-5 ดาวเท่านั้นถึงจะใช้ประโยชน์ได้นะครับที่อยากได้ก็เพราะว่ามันน่ารักนั่นเองนะครับเอาละไปดู skill ดีกว่าครับ อ่ะ skill ครับนี่กุญแจมือมานี่ ulti ชื่อ ulti ก็เกรียนแล้วอ่ะ ก็อุยกายโยนกุญแจมือไปข้างหน้าศัตรูที่โดนระเบิด จะโดนแล้วเอ้ยไม่ใช่ศัตรูใดๆที่โดนจะระเบิด กุญแจมือแม่งระเบิดได้มึงเอาตรรกะที่ไหนคิดวะ อ้าวสร้างความเสียหาย M Attack ทำให้สูญเสีย SP วงเล็กๆนะครับสูญเสีย SP 0.5 จุด <laughs> โอ้โห คือ 0.5 จุดเนี่ย มันไม่ได้สะกิดมะเขืออะไรเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยมันจะมาลดทำแมวน้ำอะไรครับ 0.5 จุดนะครับ เซ็งอารมณ์แล้วครับ ulti กระจอกครับจริงๆ ulti แม่งอะไรเนี่ยแต่ไม่รู้มันอาจจะแรงก็ได้นะเอามานี่ ดูแต่ละ skill ดูแต่ละชื่อเหี้ยบ้าบอเคี่ยนตีครับ อุยกายเคี่ยนตีต่อเนื่องเป้าหมายครับที่อยู่ใกล้ตัวเองที่สุดนะครับสร้างความเสียหาย P Attack แบบรัวๆ <laughs> รัวๆเลยนะมึงนะเคี่ยนรัวๆหลังจากนั้นเป้าหมายจะกระเด็นพร้อมลด SP เป้าหมายบางส่วนอ๋อโอเคผมเริ่มเข้าใจแล้ว ผมว่า skill แม่งจะลด SP ทุก skill วะอ่ะเคียนก็ไปแล้วนะเคียนรัวๆไปแล้วเอามายั่วยวนครับ ยั่วยวนกวนตีนนะ อุยกายเข้าสู่โหมดยั่วยวนครับเพิ่ม P Armor มาครับเฮ้ยเพิ่ม P Armor ด้วยเว้ย ในช่วงเวลาดังกล่าว นักรบสาวฝั่งศัตรูที่โดนโจมตี ที่โดนอุยกาย ที่โจมตีโดน อุยกาย SP จะสูญเสียไปบางส่วนอ๋อเขาตีเรา ผัดกันเครียดไงเฮีย <laughs> ผัดกันเครียดใครเครียดเรื่อง SP ลดไอ้สัตว์แล้วทุเรศว่ะแม่ง ก็คิดได้ไงนะผมขอชมนะครับ คนคิดจิตคนคิด skill นะครับว่ามึงคิดได้ยังไงนะครับมึงเก่งมากเลยนะครับสุดท้ายครับปลุกใจครับออร่าด้วยนะครับเป็นออร่าเมื่อนักรบสาวทุกคนในทีมได้รับความเสียหายจะได้รับการฟื้นฟู SP เพิ่มเติมโอ้โห นี่มันเอาไปให้เขาเครียดแล้วก็เพิ่ม SP ฝั่งตัวเองชัดๆนะครับผมว่ามันน่าจะจัดใช้ combo อะไรได้หลายๆอย่างนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวทำ damage แน่นอนครับแต่เป็นตัวป่วนนะครับนี่นะเอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆครับมาถึงก็ต้องรีวิวใช่ไหมเราไปอัปเกรดกันเลยครับผมแน่นอนครับผม เพิ่มขั้นเลยครับ ลืม auto เลยครับ ยืนยันครับเลเวล90ครับเปี้ยงแฮ่แฮ่เป็นยังไงล่ะขี้โกงดีมาก <laughs> ขวดมีเยอะครับขวดมีเยอะนี่เมื่อคืนขายไปแล้วนะครับ <laughs> เมื่อคืน900กว่าขวดนะครับไอ้ขวดแดงเนี่ย เอาเพิ่มขั้นสิครับรออะไร จะไปติดขั้นไหน อันแรกผ่านไป เขียวไปเอาให้ม่วงครับเอาให้ม่วงก่อน ฟ้าละ ยังไม่ติดนะครับผมกลัวติด iPad แค่นั้นแหละแต่คงไม่ได้ใช้ครับสาย Strength iPad อาจจะโผล่มานิดเดียวนะ โอเคตอนนี้เป็นม่วงแล้วแหละนะ อันนี้มันใช้ iPad ว่ะ นะ ก็ผมยังไม่เพิ่มแล้วกันนะครับเอาแบบคร่าวๆนะครับขอสวมใส่อุปกรณ์บางส่วนก่อนแล้วกันนะครับ แต่ยังไม่ อัพสุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ดูก่อนว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะตั้งเป็นโปรไฟล์แล้วครับ <laughs> เนี่ยก็สังเกต channel ผมนะครับผมใช้รูปอุยกายมาตลอดเลยนะครับก็ยังอยากจะได้มันเพราะว่ามันเอามายั่วยวนผมนานแล้วแหละแต่ไม่เคยคิดจะได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปอัพ skill กันครับว่า skill เนี่ย เพิ่มเท่าไหร่บ้างอันแรกนะครับผมว่าแม่งมันก็ดีนะมันให้ 50% ไปด้วยนะก็เพิ่ม SP 0.5 ผมว่ามันจะเพิ่มขึ้น1เว้ย ดู ไอ้เพิ่มขึ้น 0.5 เหมือนเดิมโอเคกลายเป็น1แล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เลเวล90 ก็จะเพิ่มเป็น45ก็ถือว่าโอเคนะครับพอเพิ่มทีละ 0.5 พอเลเวล90 ปุ๊บมันตีทีนึงมัน ulti ทีนึงก็ลด SP ไป 45 มันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่า มันก็ถ่วงเวลาไปได้ประมาณ ก็ถ่วงเวลาไปได้พอสมควรละนะครับก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นวงเล็กๆก็อาจจะแนวหน้ามันก็จะใช้ ulti ไม่ได้ทันทีนั่นแหละนะครับ ทีนี้เคี่ยนตีครับเคี่ยน ตีมันเป็นเท่าไหร่แล้ว นี่ความเสียหายเพิ่มขึ้น 3 จุดสูญเสีย SP 1 จุดนะครับนี่เวลาเขาตีแบบรัวๆก็จะเสีย SP 1 จุดแต่ว่าอันนี้ มันมีผลกับเลเวลนะครับนี่ เขาบอกอะไรฮิตเตะกระเด็นเพิ่มขึ้น ตามเลเวลศัตรูนะครับก็แสดงว่าต้องกระเด็นด้วยนะครับ เคี่ยนรัวๆจะกระเด็นนะครับเอาไปดูกันครับว่ามันเพิ่ม S10 ผมว่าน่าจะเพิ่ม1จุดเป็น2นี่เป็น2จุด เลเวล90ก็เป็นเท่าไหร่90จุด <laughs> ดีเว้ยแม่งลดเยอะดีลดเยอะดีลด SP เยอะดีนะครับ ดีครับตัวนี้ดีดีดีแต่ว่า ดาวมันน้อยไปนี่แหละนะประเด็นนะครับโอ้โหเพิ่ม armor ของอุยกาย63จุดครับแหมประมาณว่าเพิ่มความอึดให้เธอเคี่ยนเลยนะครับมึงมาเคี่ยนกูนะครับ ก็ ทำไมเนี่ย เพิ่ม armor แล้วไงนะ ศัตรูที่โจมตีอุยกายจะเสีย SP บางส่วนก็คือถ้าใครตีเขาก็จะเสีย 4.2 ผมว่าอันนี้น่าจะเพิ่มทีละ 0.2 เพิ่มครับปึ๊บนี่ 0.2 จริงด้วยนะครับเห็นไหมครับแต่ armor เพิ่มเฮ้ยตะกี้มันเป็น 64ป่ะวะมันเพิ่ม 2 จุดนะครับ armor ก็ skill นี้พออัพเต็มมันจะเป็น 70 ก็ 72 14 ก็เพิ่ม armor เยอะพอสมควรเลยนะจ๊ะแน่พร้อมเคียนเลยทีเดียวนะครับ ปลุกใจครับอันนี้ อะไรความอัตราเร็วในการฟื้นฟู SP นะเป็นออร่านะครับอันนี้เป็นออร่า ถ้าได้รับความเสียหายก็จะเพิ่ม SP เร็วขึ้น 4.1% โอ้โหมัน work ครับอันนี้ work จริงๆครับเพราะว่าทุกคนจะ SP เร็วขึ้นอีก 4.1% แสดงว่าไม่จำเป็นต้องตีให้เกือบตายอะครับสมมุติว่ามาถึงตอนแรกคุณไปเจอกับทีมแบบโหดๆแม่งยิงเวทมาทีเดียวแม่งเกือบตายอย่างเงี้ยปกติแล้วเราต้องได้ตีบ้างเพื่อที่จะให้มัน SP มันเต็มหลอดใช่ป่ะแต่อันนี้มันช่วยเพิ่มมา 4.1% นะครับผมว่าน่าจะเพิ่มทีละ 0.1% นะอ่ะอัพเลยครับปึ๊บ เป็น 0.2 ครับอันนี้มัน skill นี้มันจะเป็นเท่าไหร่นะ50 50ก็ อ๋อมันก็เพิ่มประมาณเกือบ 10 จุดประมาณ 9% อ่ะซึ่งเยอะ 9% นี่ก็เยอะแล้วนะครับโอเคผมจะอัพอันไหนหรือ เคียนตีคงไม่ได้เห็นกันให้ใช้แน่ๆนะครับเพราะว่ามันขึ้นกับเลเวลศัตรูนะครับ ยั่วยวนนะครับสูญเสีย SP มันอันนี้คงจะรีวิวยากนะครับเพราะไม่รู้ว่ามันเสียจริงหรือเปล่า SP ศัตรูอะเรามองไม่เห็นไงแต่มันจะขึ้นเด้งเด้งขึ้นให้เราเห็นนะครับเดี๋ยว ผมอัพวันนี้สุดเลย สุดหมายถึงหมดของผมอะ <laughs> คงไม่อัพเพิ่มตอนนี้มันเท่าไหร่ 5.8 ผมคิดว่า skill ออร่าตัวนี้ดีที่สุดนะครับล่ะเดี๋ยวผมพาไปลงดันครับ พาไปดูครับว่า เป็นยังไงบ้างไปรีวิวโหมดไหนดีล่ะสำหรับน้องอุยกาย น้องอุยกายแต่ก่อนอื่นขอเปลี่ยนรูปก่อนดีกว่าครับนี่ ไอ้ยาไอ้ยา ฮ่าฮ่าอุยกายอุยกายใครบอกอยากให้ผมรีวิวอุยกายผมรีวิวให้แล้วนะครับนี่คลิปนี้ก็เลยนานเลยนะครับนี่จัดไปนะอุยกายครับผม ก็ ไป ลง ดันเจียนดีกว่าครับ แบบ กระจอกกระจอกครับ <laughs> เพราะคงลงดันแรงๆไม่ได้นะครับ ไม่เอาเด ก็อันนี้เวลเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน เวล80โอเคครับเดี๋ยวลงดันนี้นะครับปึ๊บ โห ยกเลิกเลยยกเลิกเลย เดี๋ยวไปนี่ก่อน เป้กัน ขอเติมก่อนนะครับขอเติม SP นิดนึงครับ99อันใช้1อันครับ เก็บได้มากสุด99ไอ้บ้าเอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ อ่ะไปครับอุยกายของเราเดี๋ยวผมเพิ่ม armor ด้วยใช้ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ใช้อุยกายแถวหน้านะครับ เห็นกันจะจ่าไปเลยครับว่ามันลด SP จริงไหมปกติมันน่าจะขึ้นนะน่าจะขึ้นว่าลด SP นะครับ ใช้คู่กับใครดีวะ ใช้คู่กับช้างก็น่าจะได้นะผมว่าไม่รู้ว่าถ้าเฮ้ยมันคงต้องลดเลือดว่ะไม่งั้นไม่ได้เนาะ เอาแถวกลางไปครับผมจะเอาเป็นฮิวให้มันเห็นชัดๆนะครับว่า เนี่ยนะ มันเป็นตัวที่ เอาไปแค่นี้ก็พอมั้งอ่ะเอาไปดูกันแล้วกันครับนี่ไป นี่อารมณ์ดีครับ เช้ามาก็ นี่ครับนี่รถ SP4 เห็นไหมครับ เฮ้ยเชี่ยแม่งเจ๋งว่านี่เพิ่มเกาะให้ตัวเองเป็นไง พอศัตรูตีแล้วแต่ต้องขึ้นเพิ่มเกาะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู นี่รถ SP เห็นไหมครับนี่เขาตีมาลด SP นะครับปุ๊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 บนี่โดนเครียดเลย <laughs> เฮ้ยดีว่ะชอบชอบชอบ แต่ใช้จริงไม่รู้ยังไงนะสงสัยจะตายเร็วนะครับเพิ่มขั้นเยอะเดี๋ยวผมจะเพิ่มขั้นมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมอันติครับปุ๊ชวะ นี่เป็นไงล่ะเอากุญแจมือลงนะ นี่ครับใครตีมันมานี่อ๋ออันนี้เครียดรัวๆเฮ้ยไม่โอเคเลยนะครับไม่โอเค2ดาวแล้วได้ขนาดนี้ เฮ้ยเจ๋งอะชอบ บอกตรงเลยชอบชอบชอบเติมมาเมืองนะครับ300 บาทเองแหมเอ้ยไม่ใช่300 บาทบ้าเหรอ300 เพชรนี่อันติ ปึ้ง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 ไม่ใช่ทีเดียวด้วยนะมันลดหลายทีนะครับเนี่ยทีละ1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 นะครับ โอเคอะสรุป นะนอกจากสวยน่ารักแล้วนะครับสวยน่าตืดแล้วเนี่ยนะครับก็ยังดีด้วยนั่นเองนะครับน่าจะทำเป็น5ดาวด้วยซ้ำแต่จะมีปัญญาทำหรือเปล่านะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็เลยคงจะถ้า กล่องที่2ผมคงจะเอาอุยกายอีกแหละนะ ก็จะทำให้มันเป็น3ดาวก่อนนะไอ้ส่วนจะให้มัน5ดาวเป็นไปได้ไหม คงยากนะครับโอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบรีวิวไอ้กิจกรรมเติมตัวเนี้ยบางคนคิดว่าเติมแล้วต้องสุ่มไงแต่ว่าอันนี้มันเติมแล้วมันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับกิจกรรมเชิญเพื่อนดีๆตรงนี้นะครับก็เชิญเพื่อนผมหน่อยนะครับ ก็ความจริงก็มีหลายคนแล้วแหละนะครับแต่ก็เชิญอีกก็ดีนะครับเชิญแล้วก็เติมเยอะๆ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.